สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะจ๊ะ ก็วันนี้เนี่ยแนทจะมาทำคลิปรีวิวไดโซะค่ะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะรีวิวไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยนะ เพราะว่าเครื่องสำอางของเขาที่ออกใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าออกมาครบเซตเลยนะคะ สามารถแต่งได้ทั้งหน้าเลยนะ นั่นก็คือคอลเลกชันนี้ค่ะ มันน่ารักมากๆนะ อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของไดโซะนะคะ จะเป็นรุ่นยูนิคอร์นนั่นเองนะ นี่เลยค่ะละลานตาแล้วก็สีแบบยูนิคอร์นอะชมพูม่วงฟ้าน่ารักมากๆนะคะ แพ้ทางแพ็กเกจสุดๆไปเลย ก็เลยซื้อมาทั้งหมดเลยนะคะ ที่แบบว่าเอามาแต่งทั้งหน้าได้นะ แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่แบบเราไม่สามารถซื้อมาได้หมดจริงๆนะคะ อย่างเช่นอายแชโดว์ที่มี 5 สีบลัชออนที่มี 5 สีอะไรอย่างงี้นะแนก็เลือกสีที่แนกชอบมากที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าสามารถแต่งได้ในชีวิตประจำวันมานั่นเองนะคะ ก็ใครที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกอยากดูรีวิวแบบอายแชโดว์5สีครบไปเลย หรือว่าบลัชออน5สีครบไปเลยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ request กันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ว่ามาในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้าให้ดูกันก่อนเนาะว่ามันรอดไหมอะไรอย่างไรนะ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะก็มาเริ่มกันที่รองพื้นก่อนเลยนะ รองพื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยชื่อว่า Daiso Liquid Foundation Natural นะ สีของเขาเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีค่ะ สีที่แน็กซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 2 นะ อันนี้เป็นสี Natural Skin นะคะ เรามาลองกันเลยดีกว่าตัวนี้มีค่า SPF ให้ด้วยนะคะ เป็น SPF 25 PA บวกบวกนะจ๊ะ ไอเรื่องคุณสมบัติอะไรเงี้ยแน็กไม่ค่อยอะไรหรอก แต่เรื่องสีเนี่ยเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงผิวเข้มอย่างเรา เพราะเราก็ไม่อยากหน้าลอยใช่ไหมทุกคน โอเค สีของเขาเนี่ยจะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เนาะ จะเป็นโทนสีกลางๆ เนื้อๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ให้ดูสี ฮึบ สีของเขาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ ก็จะ <laughs> ขาวหน่อยๆนะ ฉะนั้นเราก็จะลงไม่เยอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ลงครึ่งหน้านะ จะเห็นได้เลยว่าทางฝั่งนี้เนี่ยมีความสว่างกระจ่างใสขึ้นเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวขอเกลี่ยค่ะ แบ่งมาฝั่งนี้บ้าง การปกปิดนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะ เนี่ยก็ยังเห็นเป็นรอยสิวรอยจุดด่างดำอยู่เนาะมาต่อกันที่งานแป้งนะคะ ซึ่งตัวแป้งนี้เนี่ยจะไม่ใช่ราคา 60 บาทนะ ตัวนี้เนี่ยราคาของเขาจะเป็น 100 บาทนะคะ ตรงนี้เลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Daiso Foundation Powder Natural นะคะ สีที่แน็กซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 02 Natural Skin ค่ะ มาดูตลับกันนะจ๊ะ โอ้ตลับน่ารักตลับของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีความโฮโลแกรมนะจ๊ะ เปิดมาด้านใน ก็จะประมาณนี้เลย ด้านในของเขานะคะ ก็จะมีพับตรงนี้มาให้นะ รู้สึกว่าพับมันก็ได้อยู่แหละ ยืดหยุ่นอยู่นะคะสีของเขาก็จะประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นสีที่ไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่นะส่วนตัว มันก็สว่างแต่ว่ามันยังไงดีล่ะ เดี๋ยวไม่รู้แหละต้องลองที่หน้าอ่ะเรามาลองกันดู สีแป้งก็จะประมาณนี้แนนรู้สึกว่าพับเขามันแข็งไปนิดนึงนะเดี๋ยวแนนก็จะกดนะคะ ตรงบริเวณไฮไลท์ตรงนี้ตรงนี้ชึบแล้วก็ตรงนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวใช้แปรงปัดเอาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ สว่างไป โอเคค่ะ ก็แอบไปเขียนคิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้มาต่อกันที่งานตาเลย ซึ่งงานตาในวันนี้เนี่ย เราจะใช้ตัวนี้จ้า เป็น Daiso 3 in 1 Eyeshadow in Brick Bar นะคะ สีที่แนทซื้อมาเนี่ยจะเป็นเบอร์ 04 นะ ก็จะเป็นโทน น้ำตาลอิดๆนิดนึงนะคะ ก็แนทชอบสีนี้แหละ <laughs> โดยความชอบส่วนตัวก็เลยหยิบสีนี้มา เพราะรู้สึกว่ามันแต่งได้บ่อยนะ อ่ะโอเค ข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ เชื่อว่าสีต้องสวยมากแน่ๆนะคะ มาดู pigment กันว่า pigment เนี่ยจะแน่นแค่ไหนเนาะ เนื้อค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะคะ นี่จ้ะสีของเขา ลองดู ก็จะประมาณนี้ pigment เจือจางมากแต่ไม่เป็นไร สีสวยอยู่ค่ะ สีสวยอยู่ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวใช้นิ้วเลยละกันเนาะ สีจะได้ชัดๆนะโอเค ยื่นหน้าเข้ามาค่ะ แต่พอทาที่เปลือกตาแล้วโอเคนะ สีแบบกำลังนัวกำลังดีเลยอะเฮ้ย เป็นโทน everyday look มาก สวย จากนั้นใช้สีเข้มๆตรงนี้นะคะ แตะตรงบริเวณ ปลายตาแบบนี้ เบนมาด้านล่างด้วย เชื่อมมันลงมา ก็จะได้สีตาประมาณนี้เนาะ ซึ่งหลังจากที่แน็กใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ครั้งแรกก็เกิดอาการด้านเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูนะ เห็นไหมว่ามันด้านแล้ว <laughs> ก็นะ 60 บาทเธอ ไม่คาดหวังอะไรเท่าไหร่อยู่แล้ว ขอกลับคำพูดได้ไหมที่บอกว่า pigment เจือจางนะว่ามันได้อยู่นะ คือมันไม่ได้แย่อะก็มาต่อกันที่ขั้นตอนการปัดขนตานะจ๊ะ เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็น Daiso Waterproof Mascara Black นะคะ นี่เลยเขาเคลมไว้แล้วว่าเป็น Waterproof แล้วก็12 long lasting นะคะ Volume and Curl เอาเป็นว่านั่นแหละสงสัยคงต้อง ทดสอบกันกันน้ำให้ดูอีกใช่ไหมอะได้เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ท้ายคลิปนะคะนี่ค่ะตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นโฮโลแกรมอีกแล้วสีชมพูน่ารักมากและหัวแปรงของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นหัวแปรงที่เป็นด้ามพลาสติกนะไม่ใช่ที่เป็นขนๆแบบแปรงๆอ่ะเรามาลองปัดกันเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์นะคะอันนี้คือข้างที่ปัดแล้วกับข้างที่ยังไม่ปัดก็จะได้ขนตาประมาณนี้เลยนะคิดว่าผลลัพธ์ของเขาเนี่ยเน้นไปในเรื่องของขนตาที่ดูยาวแล้วก็เรียงเส้นมากกว่าที่จะทำให้มันดูหนาแล้วก็ ดูจะเป็นช่อๆเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะก็อย่างที่ทุกคนทราบกันเลยนะคะว่าแน็กเนี่ยดันเผลอลบคลิปนะก็เลยมาถ่ายแก้ให้นะคะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยแน็กใช้บลัชออนตัวนี้นะคะเป็นของ Daiso All of Best Blush On นะสีที่แน็กใช้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 02 Peachy Peach ค่ะ สีของเขาเนี่ยบอกเลยว่ามันน่ารักมากชอบมากๆนะตอนที่ปัดเนี่ยคือแก้มสวยมากนะคะสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นโทนแบบนี้ค่ะส้มๆพีชพีชนะคะบอกเลยว่าผิวสีไหนเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยนะจะเป็นโทนสีแบบนี้ค่ะแล้วเนื้อของเขาเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะเดี๋ยวจะสวอตให้ดูกันนะคะ นี่ ก็จะเป็นส้มๆพีชๆแบบนี้นะเป็นสีที่ทาแล้วสวยอะ่ะก็เดี๋ยวทุกคนคงจะได้เห็นในท้ายคลิปนะว่าสีแก้มของเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใช้แปรงนะคะในการปัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี fall out นะเดี๋ยวแน็กจะปัดให้ดูนะคะนี่เห็นไหม คือมันมีแบบ fall out หลุดออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะเวลาที่ใช้เนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะ อันนี้ก็มารีวิวแก้ให้ดูนะคะอันนี้ต้องขออภัยมากจริงๆนะแบบเบลอร์มากๆเบลอร์มากๆไม่ไหวแล้วต้องขออภัยมากๆค่ะเอาเป็นว่าให้อภัยกันด้วยนะคะ โอเคค่ะและนี่ก็คือ complete look ของเราในวันนี้นะคะก็จะได้โทนสีส้มๆสดใสแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะแนทก็จะไปทดสอบความติดทนให้นะโดยที่แนทจะไปทำธุระส่วนตัวข้างนอกนะคะตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสายมากแล้วฉะนั้นจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะขอตัวไปทำธุระก่อนเดี๋ยวผ่านไปสัก 4-5 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราจะกลับมาอัปเดตหน้าของแนทกันนะคะ ค่ะก็กลับกันมาแล้วนะคะนี่ก็คือหน้าของแน็กที่ผ่านไปแล้ว5ชั่วโมงนะจ๊ะจะบอกเลยว่าความมันเนี่ยโดยเฉพาะตรงบริเวณจมูกมันเยอะมากนะเนี่ยจะให้ดูใกล้ๆกันนะคะเนี่ยซูมให้ดูกันสักนิดนึงดูดิ มันแบบโอ้โหโอ้ my god ทั้งหน้าผากทั้งจมูกต่างมากนะแล้วก็แน็กเพิ่งไปเช็คไฟล์มานะคะเพิ่งเห็นว่าตัวเองเนี่ยลบไฟล์ตอนที่แน็กทาลิปไปนะวันนี้เนี่ยแน็กทาลิปสติกของเมลินดานะคะก็จะเป็นรุ่นLight Matte Lipstick อันนี้เป็นสีเบอร์ 04 Afternoon Tea นะจ๊ะก็จะเป็นโทนส้มๆแบบนี้นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาใช้กระดาษซับความมันนะคะซับที่หน้าให้ดูเลยละกันว่าความมันเนี่ยมีเยอะแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือความมันที่เราได้กันในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเต็มทั้งแผ่นเลยนะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการควบคุมความมันอะไรเงี้ยยังเฉยๆนะคะ ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ถามว่าซับเสร็จแล้วเนี่ยเป็นคราบไหมอะไรอย่างไรก็ไม่นะคะ นี่เลย คือหน้าก็ปกติดีมากนะ ไม่มีปัญหาตกร่องเป็นคราบน่าเกลียดสามารถไปต่อได้นั่นเองนะคะ แล้วก็อ่ะลืมให้ดูนะในเรื่องของมาสคาร่าอะไรเงี้ยยังงอนยาวอยู่ไม่ตกลงมาเลย แล้วก็อายแชโดว์เนี่ยก็ยังสีชัดอยู่นะคะ ส่วนปัดแก้มอะไรเงี้ยก็มีเลือนจางลงไปบ้าง แต่ก็แบบยังเห็นสีแก้มอยู่นะ ฉะนั้นเนี่ยการติดทนถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปนะแนก็จะไปทดสอบการกันน้ำให้ดู เพราะว่าเจ้ารองพื้นแล้วก็มาสคาร่าเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ากันน้ำนะคะ เราก็จะมาทดสอบกันว่ามันกันน้ำจริงหรือเปล่า โอเค เราไปกันที่ห้องน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เรามาลองกันเลย มาสคาร่ายังดีอยู่นะคะ ไม่ไหลเยิ้มไปตามน้ำนะคะ ส่วนรองพื้น คิดว่าไม่น่ามีอะไรหลุดออกมานะ เดี๋ยวลองใช้ทิชชู่ซับดูนะคะ พอซับออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรติดออกมานะ <laughs> มีสีลิปสติกแล้วก็สีอายแชโดว์ที่ติดออกมานิดหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม แต่ว่ามาสคาร่าเนี่ย มันก็มีหลุดๆไปบ้างนะ อ๋อ เวลามาสคาร่าหลุดเขาจะหลุดเป็นเส้นๆเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของมาสคาร่าเนี่ยก็คือมันไม่ไหลเยิ้มแต่ว่ามันหลุดนะคะทุกคน มันจะหลุดเป็นเส้นๆเนี่ยลองเอานิ้วเนี่ยจับให้ดู นี่ คือจะหลุดออกมาแบบนี้เลย ก็คือถ้าแบบโดนฝนแรงๆอะไรเงี้ยแบบน้ำสาดก็หลุดนะแต่มันจะไม่แบบเป็นน้ำดำๆไหลๆอะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยลองเช็ดดูแล้ว <laughs> หลุดมาแบบนี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนรองพื้นอะไรเงี้ยถือว่าโอเคนะค่ะก็มาสรุปกันแบบสั้นๆเลยนะคะ อย่างแรกก็เป็นในเรื่องของรองพื้นแล้วก็แป้ง2ตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวแน็กถือว่าโอเคนะ คือถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แพงไง ก็เลยไม่รู้สึกว่าจะต้องไปคาดหวังอะไรมาก มันก็ได้งานผิวที่ก็โอเคอะนะ แต่ว่าถ้ามันแบบมีสีที่เข้มกว่านี้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงผิวเข้มเนี่ยใช้แล้วยังไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ ยังต้อง contour อย่างหนักหน่วงเนาะ ต่อมานะคะก็เป็นตัวนี้เลยค่ะมาสคาร่า อันนี้เนี่ยชอบมากนะ รู้สึกว่ามันได้ขนตาที่งอนยาวนะคะ แล้วก็เรียงเส้นสวยมากเลย แล้วก็ไม่แพนด้านะ โดนน้ำแล้วไม่ไหลเยิ้ม แต่ที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือมันล้างออกง่ายมาก ตอนที่แน็กไปห้องน้ำเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วแน็กก็ใช้แบบเอามือถูๆออกใช้สำลีเช็ดอะไรอย่างเงี้ย หลุดออกหมดแล้วจ้า ไม่ต้องใช้แบบว่า cleansing อะไรเลย หลุดให้เลยตั้งแต่น้ำเปล่านะ คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบมาสคาร่าที่มันแบบไม่ได้ติดแน่นทนนานมากนะคะทุกคน ก็เลยจะชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นอายแชโดว์อายแชโดว์สีสวยนัวมากนะคะ แล้วก็ติดทนค่อนข้างที่จะดีเลย แต่ว่าก็จะมีในเรื่องของสีที่แบบมันด้านสักนิดนึงนะ คือเอามือปาดแล้วมันด้านๆนะคะ คิดว่าใช้แปรงน่าจะดีกว่าเนาะ และสุดท้ายนี้ก็เป็นบลัชออน บลัชออนสีสวยมาก นัวมาก ปัดยังไงก็ไม่แก้มลิงนะคะ ใช้ได้ทุกสีผิวแน่นอนนะ แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของ fall out กันสักนิดนึงนะคะ ตอนที่ใช้เนาะ โอเค ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับรีวิวไดโซะนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆนะคะ ใครที่สนใจตัวไหนเนี่ยก็ไปดูได้เลยที่ร้านไดโซะค่ะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe channel แน็กด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจให้แน็กทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค วันนี้เนี่ยแน็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you again next time. <laughs>